สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชม YouTube ทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับ พอดีจะพามาดูรถใหม่กันครับ ไป ถอยมาใหม่เลยครับคันนี้ โอ้โห หมดไปเยอะเลยนะครับ ต้องไปเข้า กู้ธกสมาเลยครับ อยากจะมีรถดำขับกับเขาสักที ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูรถใหม่กันเลยครับ มาเดินดูรอบๆกันก่อน ดูรอบๆกันครับ มีอะไรใหม่ มีตรงไหนมั่งที่เราสั่ง ทำไปครับ สั่งทำเยอะก็ไม่ได้ครับ ตอนนี้เอาพอประมาณครับ เอาพอแบบว่า เอามาขับทำงานได้ก่อนครับ นี่ครับ ถ้าสั่งเยอะก็หมดไปเยอะครับ คันนี้ก็เกือบล้านแล้วครับ มาดูข้างหลังครับ ว่าจะเอาอีกแบบหนึ่งก็โอ้โห มันไม่ถึงครับ สู้ไม่ถึงครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คข้างในดีกว่าครับ เข้าไปเช็คใกล้ๆดีกว่า โอ้เดินชนละ เอาออกมาขวาหน่อย เดินชนนะโอ้ย จะสิงเข้าไปเลย เดี๋ยวขึ้นรถกันก่อนครับ เดี๋ยวพาเช็คระบบข้างในครับ มันเป็นยังไงบ้าง เราต้องเช็คอะไรบ้างเนาะ ออกรถใหม่ไม่เคยออกรถเนี่ย ต้องเช็คระบบดัมระบบอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาเช็คหัวกันก่อนดีกว่าครับ โอ้โห มาเช็คดูข้างในครับ ดูข้างในว่าเป็นยังไงครับ โอ้โห เครื่องอะไรเนี่ย ไม่ได้ใช้เครื่องแรงครับ อันนี้เป็น JO7C ครับ เอาแค่นี้ก็ขึ้นหลุมขึ้นบ่อได้แล้วครับ JO7C ครับ ลองเครื่องดูหน่อยครับ โอ้โห ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เรามาลองระบบดัมดีกว่าครับ ระบบดัม เป็นยังไงบ้างระบบดัม ดีไหมระบบดัมเนี่ย ไหนครับ เรามาลองกันหน่อย เอา โอ้ จะโดนต้นไม้ไหมเนี่ย โอ้ ขับมาอีกหน่อยครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ถึงจะเราจะใช้เงินไม่เยอะในการออกก็พอทำงานได้ครับ ไหนลองดูหน่อยครับ ตรงนี้ เราขอทางอู่จัดมาให้ครับ โอ้โห โอ้โห ใช้ได้ครับใช้ได้ เดี๋ยวเราจะไป ขนดินกันก่อนนะครับไปสมัครเข้ากับทีมงาน ขนดินก่อนครับ ออกรถมาครับต้องมาทำมาหากินครับ สมัครเข้ากับทีมงาน เดี๋ยวขอเอาดัมลงก่อนนะครับ จะได้ไปทำงานครับ เอา โอ้มือใหม่ครับยังขับไม่เป็นเนี่ย ดัมไม่ยอมลงให้ลงให้แล้ว <laughs> โอ้ ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีเป็นมือใหม่ออกรถมาใหม่เลย จะไปทำมาหากินครับ จะสร้างตัวแล้วครับตอนนี้ ไปหา ขับรถดีกว่าครับ ไป มุ่งหน้าดีกว่าครับ ไปหาทำงานดีกว่าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับ เอา โอ้ยไปทางไหนล่ะนี่ส้นไปทัวร์เลยขอบคุณครับขอบคุณทุกๆคนครับ